ธรรมชาติมากๆ เราไม่ต้องไปบุกรุกเขา แต่ว่าเราอยู่ตรงนี้ก็มีลำธารให้เราเล่นได้ค่ะ บรรยากาศดีมากๆ เสียงน้ำไหลเย็นมาก ชิลๆ กรุงเทพไม่มีแบบนี้ให้เราดู วันนี้เราพามาดูต้นไม้ต่อ ต้นยมหิน ชู พ่อปลูกไว้หลายปีละ จะเป็น10 ปีแล้วค่ะ นอกจากจะกันดินสไลด์แล้ว ยังสวยงามด้วยค่ะ จะได้มีป่าให้เราดู หลายต้นมากค่ะ ต้นยมหิน ข้างล่างเป็นลำธารสวยงาม คดเคี้ยวคดเคี้ยว สวยเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก
ไม่มีหม้อไม่มีอะไรก็มีแบบนี้แหละ ถ้าจำเป็นขึ้นมาจริงๆก็ถุงพลาสติก ต้มน้ำร้อนก็ขวดนั้นนะขวดน้ำ
เหมือนเบนทำปลูกอะค่ะ
ก็ผมนี่ไปแทงสนุกที่
อืม โอ้ หนูแบบ
ไม่ใช่งานแล้วนี่
มันเยอะเหมือนกันนะพี่หมานะ หนูก็นึกว่ามาแค่นี้ พี่หมา หนูก็นึกว่ากระติ๊ดเดียวอะไรอย่างเงี้ย โอ้เยอะ เยอะจริง แสดงว่าไอ้ที่พ่อปลูกต้นปาล์มหลายต้นมันก็คงได้จริง ๆ แหละพี่หมา
ได้ครับ
เอาปลามาด้วยนะ มาย่าง เดี๋ยวหนูเอาเกลือเอาอะไรมา
อย่าเพิ่งพูดแล้วไม่รู้ว่าปลาได้ป่ะ
เอ้า <laughs> แหม มันสนุกดี
อย่าพูดเอาปลามาด้วย เราไม่ทำถึงที่พิษ
วันนี้เรามาปลูกหมากกันค่ะ ตอนนี้สายน้ำเปลี่ยนทิศ ก็เลยมาปลูกหมากไว้ แล้วก็เผื่อให้น้ำไหลมาทางนี้ค่ะ ไหลมาทางเก่า เพื่อจะได้ให้ตรงนี้กลายเป็นเกาะมีแม่น้ำล้อมรอบทุกทีอ่ะ น้ำอ่ะตรงข้างหน้าเนี่ยคือลำน้ำเก่า แต่ทีเนี้ยน้ำมันเปลี่ยนทิศไปทางข้างหลังแล้ว แต่ทีเนี้ย ดินตรงเนี้ยก็เลย โดนน้ำเซาะจนกลายเป็นเกาะตรงกลางเลยค่ะ ทีนี้ก็เลยแบบจะไม่ทำลายธรรมชาติ ก็คือ ตรงนี้ก็ยังปล่อยให้น้ำไหลผ่านได้ แล้วตรงนี้ก็ยังเหลือที่อยู่ แล้วก็ พยายามจะเจาะน้ำให้วิ่งกลับมาสายเก่า เพื่อให้กลายเป็นตรงเนี้ยเป็นเกาะล้อมรอบ แล้วตอนนี้ก็เลยเอา ต้นหมากมาลง แต่ว่าคือมีบ้านคนอยู่ สกปรกมาก เอาขยะมาทิ้ง แต่ว่าเราก็เอาหมากมาปลูกไว้ เพื่อให้ น้ำมันล้อมรอบมันจะได้สวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยแม่น้ำมันเปลี่ยนทิศไปแล้ว แต่ว่าเราก็นี่ค่ะ มีต้นหมากเอามาปลูกให้ชิดๆให้ติดกันเลย เพื่อความสวยงาม แล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะมาทำกระท่อมอยู่ตรงกลางเนี้ยค่ะ แต่ตรงเนี้ยคือต้องการปลูกให้หมากอะเลาะริมไปเพื่อ เวลาที่มาอยู่ เราเป็นผู้หญิงมันก็อันตรายก็เลย ทีนี้เอาหมากมาปลูกล้อมรอบไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะทำขนำน้อย ให้มันสวยงามตรงนี้เนี่ยค่ะ ที่มันขาดไปเยอะเลยเนี่ยค่ะ คือเนื้อที่ตรงเนี้ยจ้างพี่เขามาช่วยฟัน ก็ที่ประมาณ พี่เขาบอกว่าประมาณ2งานเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราไม่มาทำเงี้ย คือที่ตรงเนี้ย มันก็ จะกลายเป็นที่รกร้างไปเลย เพราะว่าแดนของฝั่งนู้นนะเขาก็ลงมาไม่ได้ละ ตรงเนี้ย ก็เป็นร่องน้ำจริงๆร่องน้ำมันอยู่ตรงนู้น แต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่สองงานที่ว่าของเรา แต่ว่าน้ำมันมาเปลี่ยนทิศ ก็เลยทำให้ วันนี้ก็เลยมาบุกเบิกใหม่ เพราะว่าเดิมอ่ะเคยปลูกปาล์มไปแล้ว ต้นปาล์มแต่ว่า คราวหลังก็ไม่ได้มาดูแลนะคะทีนี้ก็เลยน้ำมันก็ พัดเข้ามาแล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้มาดูอะไรเงี้ยค่ะ ต้นปาล์มที่ปลูกไว้ก็เลยตายไปแล้ว หมดเลย นี่ก็มาใหม่จะปลูกใหม่ แต่ว่าจะปลูกไม้ป่ายังคงธรรมชาติให้มันสวยงามเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เลยเนี่ยค่ะกำลังทำเนี่ยร่องรอยจากหลักฐานก็คือยังมีปาล์มมีต้นไผ่อยู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า แค่ดูสิคะเนี่ยคือแบบมันเนินสูงมาก ตอนนี้ค่ะ ให้ดูมันสวยต่อไปพอมาทำ ตรงเนี้ยเอากระท่อมมาปลูกก็จะเป็นกระท่อมกลางน้ำน้ำก็ไหลจากนี่คือทางน้ำใหม่ ส่วนตรงนู้นก็คือทางน้ำเก่าทีเนี้ย ก็จะกลายเป็นน้ำล้อมรอบ แล้วก็จะทำสะพานข้าม มีกระต๊อบก็คือทีเนี้ยสวยงามแน่นอนค่ะ เนี่ยคือธรรมชาติเราไม่ต้องไปบุกรุกเขา แต่เราอยู่ตรงที่ที่มีลำธารมันก็จะได้ความสดชื่น เนี่ยค่ะ นี่ก็คือทำฝายไว้ เนี่ยค่ะ กันน้ำไว้ ให้น้ำค่อยๆไหลออกไปก็จะได้เก็บกักน้ำไว้ได้ด้วยค่ะ สวยงามร่มรื่นธรรมชาติมากๆค่ะ